มาพบเจอกันอีกนะครับ ก็ วันนี้นะครับรายละเอียดเกี่ยวกับงานนะครับ ก็มีติดตามมาตรการต่างๆนะครับ อี ไอ เอ
นะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เข้าใจว่าพี่ๆออกนะคะ ก็ฝ่ายออฟนะคะมารบกวนฝ่ายเชิญกับ
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชลบุรี ผู้แทน หน่วยราชการท้องถิ่นก็คือยาเป็น Training Center นะฮะ ก็ เป็นโอกาสพบปะ เห็นหน้านะครับโตเป็นๆกันนะครับ หลังจากที่ นี้นะครับ ก็ ในกิจกรรมแบบนี้นะครับก็ เรา จัดอย่างต่อเนื่องผ่านมาเนี่ยติดโควิดกันก็คงเราเลยลดผลกระทบและโอกาสที่จะ พบปะกันนะครับ เพื่อ ที่ จะได้มีการพูดคุยกัน ติดตามตรวจสอบนะครับผลกระทบสิ่งแวดล้อม สภาวะนิเวศทางทะเลด้วยนะครับ ครั้งนี้ก็ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่เราได้ เขียนไว้แล้วก็กำหนดไว้แค่นะครับผลของการปฏิบัติ ตามก็เพิ่มความความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานของโครงการโครงการเนี่ยอยู่ร่วมกับชุมชนนะครับ แล้วก็กลุ่มประมงโดยรอบได้อย่างยั่งยืนครับนั้นได้ดีนะฮะสม่ำเสมอครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าความรู้
หน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ เกี่ยวกับ พลังงานของประเทศในฝั่งของคลังก๊าซเขาบ่อยานะครับ
พุธนะคะ เวลาเที่ยงตรงนะคะ ถ้าพี่ๆชุมชนที่อยู่ใกล้คลังนะคะ ก็ในวันพุธเที่ยงตรงไม่ต้องตก ถัดมานะคะ พื้นที่ของรอบคลังนะคะ รอบคลังก๊าซเขาบ่อยานะคะ ในรัศมี ห้า กิโลนะคะ ก็จะมีนะคะ ใกล้ๆเลยก็จะนะคะ แล้วก็สองคือบริเวณท่าเทียบเรือค่ะ สำหรับพื้นที่รังถังก๊าซนะคะ จะประกอบ
หรือว่าเข้มงวดหรือว่าดำเนินการต่อเนื่องบ้าง
อ๋อครับ คือก็ต้องก็ต้องยอมรับนะว่า เรื่องภารกิจหน้าที่ตรงนี้เนี่ย ก็แน่นอนว่าเราดูแลความมั่นคงของประเทศ แต่ว่าความมั่นคงของประเทศนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมใช่ไหมเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ย มันก็แน่นอนมันก็มีความเสี่ยง โดยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ เรื่องของความปลอดภัยภายในพื้นที่เอง แล้วก็ความเสี่ยงที่ มันจะทำให้เกิดผลกระทบ ไปในในในพื้นที่ชุมชนรอบข้าง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ทางเนี่ยก็อยู่ติดทะเลด้วยใช่ไหม มีกิจกรรมที่จะต้องรับ รับแล้วก็ส่งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมเนี่ย จะต้องจะต้องจะต้องไปทางทะเลด้วย นะฮะทางความเสี่ยงทั้งทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราจะต้องมีความ เข้มงวดมีมาตรการที่รัดกุมในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานในทุกๆขั้นตอน ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็มัน มันมันมันแน่นอนว่ามันต้องเป็นเป็นเป็นพันธกิจแล้วก็เป็นข้อสัญญานะครับกับทั้งพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนนะครับว่าเฮ้ยเราจะต้องมีการปฏิบัตินะฮะ ในทุกๆขั้นตอนที่ต้องเข้มงวดกวดขันซึ่งตรงนี้เป็นพันพันธสัญญา ของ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 ทีมปตท.ในพื้นที่นะครับเพื่อเพื่อว่า เอ่อไม่ให้มันเกิดผลกระทบนะฮะเพราะว่าเราเองเนี่ยเรา เอ่อมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมชุมชนตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราต้องอยู่กับเขาให้ให้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของ เอ่อผลกระทบสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย เราจะต้องให้ความสำคัญมากๆนะครับตรงนี้ครับนะฮะ
การสร้างความมั่นใจกับชุมชนที่อยู่โดยรอบอะค่ะเรามีมาตรการหรือว่ามีแนวทางการดำเนินงานยังไงบ้าง
เอ่อแน่นอน <coughs> ในสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยนะครับ นะอันนี้อยู่แล้วล่ะว่าว่าเรามีมาตรการ ในระดับ มาตรฐานสากลในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ เอ่อเรื่องการรับผลิตภัณฑ์นะฮะ การเก็บ นะฮะในถัง สำรองปิโตรเลียมต่างๆหรือแม้กระทั่งการส่งออกไปเนี่ยนะครับก็คือข้างในเราเนี่ยมีมาตรการที่เข้มงวดอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งสำคัญ ที่สุด และเกิดกิจกรรมตัวนี้วันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่า เราก็ต้อง มีการเผยแพร่ข้อมูล แล้วก็บอกกล่าวกับชุมชนชาวบ้านด้วยว่าเฮ้ยเราทำแบบไหนมาเรามีมาตรการอะไรบ้าง นะฮะเพื่อ ให้มีความมั่นใจ นะฮะแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติของเรา ด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเราทำแต่ของเราเรามีความมั่นใจอยู่คนเดียวว่าเฮ้ยฉันปฏิบัติได้ถูกต้องนะฮะตามมาตรฐานสากลแต่ว่าไม่ได้ไปส่งข่าวบอกกล่าวกันในอย่างเงี้ยเนี่ยมันมันจะทำให้ การอยู่ร่วมกันในชุมชนเนี่ยจะมีปัญหา เรื่องของการสื่อสื่อสารนะครับณวันนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ที่ที่มีโอกาสที่เราได้ได้สื่อสารข้อมูลไปยัง นะฮะชุมชนบ้านที่อยู่รอบข้าง ให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็มีการถก มีการนำเสนอแสดงความคิดเห็นหรือว่ามีข้อเสนอแนะว่าเออปตท.น่าจะทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้เพิ่มนะนี่เพิ่มนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการ ไฟจูนให้ให้เราเนี่ยกับชุมชนชาวบ้านเนี่ยได้เข้าใจกันตรงนี้ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญมากนะฮะในเรื่องของความที่เราอยู่ร่วมกันได้ครับประมาณนี้นะ
สุดท้ายที่สิ่งที่อยากจะฝากอะไรเพิ่มเติม
ก็ ครับที่จะฝากนะฮะก็ก็คงเป็นเรื่องของ อ่าเราอยากจะสร้างนะฮะความเชื่อมั่นนะครับนะในในสิ่งที่เรา ทำนะฮะเพราะว่าเราเล็งเห็นแล้วนะฮะแล้วก็พยายามที่จะสื่อสารกับทีมงาน นะครับที่ทำงานในคลังปิโตรเลียมทั้งคลังก๊าซเขาบอยาคลังน้ำมันศรีราชาคลังก๊าซบ้านโรงโป๊ะนะ ว่าเรา มีภารกิจหน้าที่ในการที่จะดูแลความมั่นคงของประเทศนะในแง่ของเอ่อการรักษาความเสถียรภาพของ เอ่อเรื่องของพลังงานของประเทศเป็นหลักสำคัญมากในพื้นที่ตรงนี้แล้วพยายามสร้างให้ทุกคนเนี่ยมีความมีความ ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับแล้วก็ ขอให้ความเชื่อมั่นนะว่า ทีมงานปตท.นะครับทุกๆคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ คลังภาคตะวันออกนะครับทั้งสามคลังนี้เลยนะครับนะฮะ เอ่อเป็นสถานที่ที่มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีสามารถสร้างความมั่นคงของประเทศได้อย่างยั่งยืนนะครับอันนี้ขอให้ความเชื่อมั่นนะครับกับนะฮะชุมชนชาวบ้านนะครับได้ครับประมาณนี้ครับขอฝากไว้ประมาณนี้ครับครับ ขอบคุณมาก